ความงามสามประการ ธรรมเทศนาโดย เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุสสุสังละภะเตปัญญัง เตอิมัสสะธัมมะปริยายัสสะ อัตโถสาทายัสมันเตหิสกจังธัมโมโสตโปติณบัดนี้อาตมาจะได้แสดงธรรมีกถาพรรณนาคำสอนขององค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะได้เป็นเครื่องประดับสติปัญญา เพิ่มพูนความรู้ความฉลาดของพุทธบริษัทที่ได้มีความสนใจ ในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธบริษัทคือใคร พุทธบริษัทก็คือ ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาในปัจจุบัน ในอดีตคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกานี้เอง ที่ได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนามา เป็นเวลาถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปีก็นี้ พุทธบริษัทมีความรู้มีความสามารถมีความเข้าใจ เข้าใจว่า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นอาทิกริยานังงามในเบื้องต้นคือศีล มัชเชกริยานังงามในท่ามกลางคือสมาธิ ปริโยสานกริยานัง งามในที่สุดคือปัญญา งามนั้นไม่ใช่หมายความถึง แต่คนสวยคนงาม แต่หมายความถึงสิ่งเป็นที่มีประโยชน์ สิ่งที่สละสลวยความมีประโยชน์ของมนุษย์ ความเป็นที่พอใจ เรียกว่าสิ่งที่งดงาม เพราะฉะนั้นเพื่อให้เป็นสิ่งที่งดงามแท้จริง เป็นที่รักใคร่แท้จริง พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติว่าอาทิกัลยาณังงามในเบื้องต้นคือศีล ศีลนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภท ศีลของโยม มีศีลห้าศีลแปด ศีลของภิกษุสามเณร มีศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ศีลนั้นเป็นเครื่องประดับประดา หรือทำสังคมให้เป็นสุข มนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้อยู่คนเดียวไม่ได้ ไม่ชื่อว่าเป็นสังคม มนุษย์ต้องอยู่ร่วมกันเยอะ ห้าคนสิบคนร้อยคนพันคนแสนคนล้านคนร้อยล้านพันล้าน อย่างนี้เรียกว่าสังคม สังคมเหล่านี้ถ้าขาดศีลไปแล้ว สังคมนั้นจะเป็นสังคมอยู่ไม่ได้ เพราะอะไรแม้กระทั่งศีลในข้อแรก ศีลในข้อแรกนี้ท่านห้ามให้ฆ่ากัน นอกจากฆ่าสัตว์และฆ่ามนุษย์ ท่านห้ามไม่ให้ฆ่ากัน แต่ว่า อาศัยกิเลสที่มีอยู่ในจิตของคน เรียกว่าสะสมกันมาร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติล้านชาติไม่รู้กี่ร้อยล้านชาติ อันนั้นหมายถึงการสะสมกิเลสมา เมื่อสะสมกิเลสขึ้นมาอย่างนี้มันก็ทำให้มีความโลภความโกรธความหลง ความโลภนั้นก็คือ เรามีของเราแล้วเราอยากไปเอาของคนอื่นเขาอีกด้วย หรือมีเท่านี้ไม่พอ จำเป็นที่จะต้องแสวงหาไม่รู้ว่ามันจะผิดถูกยังไงใครจะเดือดร้อนฉันไม่รู้ด้วย อย่างนี้ถือว่า ผิด เป็นความโลภเป็นตัณหา อวิชชาเรียกว่าโมหะจริต เมื่อทำเข้าสังคมต่างๆนั้นก็เดือดร้อน ใครมาขัดขวางก็ฆ่ากัน ใครมาขัดขวางขัดผลประโยชน์ก็ทำลายล้างซึ่งกันและกัน นี่คือโมหะจริตของมนุษย์ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ในเมื่อบุคคลนั้น ได้มาอยู่ในอาทิกัลยาณัง งามในเบื้องต้นของพระพุทธศาสนา งามในเบื้องต้นของพระพุทธศาสนาคือการไม่ฆ่ากัน เมื่อบุคคลผู้ที่ มีศีลอยู่ในสังคมต่างๆเพราะว่าศีลนั้นถือว่าเป็นอานิสงส์ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่าสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ สีเลนะสุขติงยันติคนจะมีความสุขได้เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา คนจะมีโภคสมบัติก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติคนจะถึงพระนิพพานก็เพราะศีล เพราะฉะนั้น ถ้าคนเนี่ย สามารถที่จะ ทำให้เกิด เมตตาขึ้นมาได้ หาทางแก้ไขไม่ให้จิตของเรานี้เหี้ยมโหดมีความโกรธเป็นที่ตั้ง เมื่อความโกรธเป็นที่ตั้งแล้วก็ใช้โมหะจริตเป็นเครื่องตัดสิน อันนั้นคือกิเลสหนาปัญญาหยาบ ไม่มีเมตตา บุคคลเมื่อเกิดขึ้นมาไม่มีเมตตาก็สามารถทำได้ เมื่อ สิ่งที่นั้นจะเป็นความทุกข์แก่ใครก็ทำได้ นั่นคือคนที่ขาดมนุษยธรรม เพราะฉะนั้นศีลข้อที่หนึ่ง หมายถึงว่าปาณาติปา เป็น เรียกว่าคุณธรรมของมนุษย์เรียกว่ามี มนุษยธรรม มนุษยธรรมนั้น ในปัจจุบัน โลกต้องการมากที่สุด คือต้องการที่จะให้มนุษย์เนี่ย มีมนุษยธรรม เมื่อมีมนุษยธรรมแล้วเนี่ยความปลอดภัย ต่างๆก็เกิดขึ้น เดินไปไหนมาไหนจะอยู่กันที่ใด จะนั่งที่ใดจะนอนที่ใด มีฝาเรือนหรือไม่มีฝาเรือนประตูหน้าต่างไม่จำเป็นต้องไปติดเหล็กกันประตูหน้าต่าง อย่างนี้ ก็เรียกว่า สังคมเป็นสุข แต่ที่นี้มันไม่เป็นอย่างนั้น ไม่เป็นอย่างนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไร มันก็เกิดขึ้นมาจาก จิตของบุคคลที่เหี้ยมโหด จิตของบุคคลที่ไม่ได้รับการพัฒนา จิตของบุคคลที่ยังเป็นปุถุชน เมื่อเป็นเช่นนั้นเราทำอย่างไร โลกอันนี้จึงจะเกิดความสุข และทำอย่างไรพุทธศาสนาจึงจะเข้าสู่จิตใจของ สังคมมนุษย์ สังคมมนุษย์เอากันที่ว่าเมืองไทยเรา สังคมมนุษย์ที่ทำอย่างไร จึงจะเอาการปฏิบัติในทางจิตใจเนี่ย ให้เขาได้ริมรส หรือเขา ได้มีจิตใจที่อ่อนโยน จากความเหี้ยมโหดมาเป็นความมีเมตตาจะทำได้อย่างไร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ทรงแสดง มัชเชกัลยาณัง งามในท่ามกลางคือสมาธิ พระพุทธเจ้า ตรัสงามในเบื้องต้นแล้วว่ามันดีจริงๆมันเป็นของดีของสังคมมนุษย์ แล้วยังเป็นบุญแล้วยังเป็นกุศล แล้วยังทำความสุขมาให้แล้วยังนำโภคทรัพย์มาให้ นี่ว่ากันถึงว่าศีล ทีนี้การที่จะเป็นเช่นนี้ขึ้นมาได้ต้องอาศัยสมาธิ สมาธินั้นเป็นเครื่องกล่อมเกลาจิต จิตของคนเรานั้น เกิดขึ้นมาก็ห่อก็หุ้มห่อด้วยอวิชชา การหุ้มห่อด้วยอวิชชานั้นเขาเรียกว่าโมหะจริต หุ้มห่อด้วยอวิชชาทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนจึงเรียกได้ว่ามีโมหะจริต ครอบงำอยู่แล้ว แต่ว่าโมหะจริตอันนี้จะครอบงำได้มากน้อยแค่ไหน คนที่จะ แหวกว่ายหรือเรียกว่าข่มใจ เพื่อที่จะไม่ให้โมหะจริตอันนี้ครอบงำได้ แค่ไหนเพียงไรเท่านั้น แต่ว่า โมหะจริตนี้ได้ครอบงำเราอยู่นับแต่วันเกิดมาจนถึงวันนี้แล้ว มีทางเดียวเท่านั้น ที่เราจะสามารถแก้โมหะจริตอันนี้ได้ก็คือการ ปฏิบัติในทางจิต การปฏิบัติในทางจิตนั้น โดยมากก็จะไปเข้าใจว่าต้องมาจำศีล ต้องเป็นคนแก่ต้องเป็นพระต้องเป็นเณรต้องเข้าไปในป่า ต้องสละแล้วหมดแล้วยกเลิก ไม่เป็นฆราวาสหรือว่า ลกยกเลิกการงานอะไรอย่างนี้จึงไปทำสมาธิ ถ้าความคิดอันนั้นผิดอย่างมหาศาล หรือเรียกว่าผิดไปเลย ความจริงแล้วนั้นพระพุทธเจ้า ต้องการที่จะให้สังคมโลกนี้เกิดสันติภาพ พุทธศาสนาจึงอุบัติบังเกิดขึ้นในโลก ต้องการที่จะให้มนุษย์เราทุกคนเนี่ยอย่าไปรบกัน อย่าไปทำลายล้างกัน ให้มีเมตตากรุณาต่อกัน นี่เป็นคำสอนที่พระพุทธองค์ได้ยืนยันแล้ว และยืนยันอีกว่า ต้องทำอย่างนี้มนุษย์จึงจะมีความสุข แต่การที่จะทำอย่างนั้นน่ะคำพูดมันเป็นสิ่งที่พูดได้ พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสพระองค์ก็ตรัสไป แต่คนที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์นั้น ไม่มี มีก็ไม่มาก เพราะฉะนั้นสงครามจึงเกิดขึ้นไม่หยุดหย่อน ความอิจฉาพยาบาทจึงมีอยู่ทุกหัวระแหง ความทำลายล้างกันจึงมีอยู่ทั่วทุกมุมของโลก เพราะฉะนั้น จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ พระพุทธศาสนาที่อุบัติบังเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะยังสันติภาพโลกให้เกิดขึ้นนี้ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการ อธิบายหรือเรียกว่าแนะนำหรือว่านำในการปฏิบัติในข้อที่สองคือมัชเชกริยานัง มัชเชกริยานังได้แก่งามในท่ามกลางได้แก่สมาธิ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ ว่าทำอย่างไรที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้ว่าถ้ามีสังคมเรามีอย่างนี้จริงๆคือมีสมาธิจริงๆสังคมจะสงบโลกทั้งโลกนี้ จะอยู่ในความสงบสุข ความเป็นสงครามก็จะไม่เกิดขึ้น ความทำลายล้างซึ่งกันและกันก็ไม่เกิดขึ้น ความที่จะต้อง มีสิ่งที่ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรกัน ก็จะลดน้อยลงไป อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ในเมื่อ พวกเราชาวพุทธ เรียกว่าพุทธบริษัททั้งสี่ คือภิกษุ สามเณรอุบาสกอุบาสิกาหรือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ที่ได้สืบต่อรักษาพระพุทธศาสนามา สองพันห้าร้อยสี่สิบ ไม่ใช่น้อย ถ้าจะนับชั่วคน ยี่สิบ เอากันว่ายี่สิบห้าชั่วคน อย่างเนี้ย หมายความถึงคนนั้นต้องอายุร้อยปี ถึงจะมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่านานมาก แล้วก็เป็นหิตานุหิตประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติเหลือล้นพ้นประมาณ แต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอที่ คำสอนของพระพุทธเจ้าอันดีวิเศษอันนี้ น่าที่จะ ช่วยกันดูแลและรักษาความเป็นปึกแผ่นความเป็นอันหนึ่งอันเดียวความเป็นศูนย์กลาง ในการที่จะ ให้บุคคลต่างๆได้มาศึกษาหาความรู้และนำไปเป็นข้อปฏิบัติขยายวงให้กว้างขวางยิ่งขึ้น เพราะยิ่งขยายวงกว้างเท่าไหร่ความสุขสงบก็จะต้องมีมากเท่านั้น แต่ต้องเป็นการขยายวงด้วย มัชเชกรยานัง งามในท่ามกลางคือสมาธิ ทีนี้จิตใจของคนเรานี้ เป็นที่ที่ จะต้อง คือหมายความว่าเป็นที่ที่ บังคับบัญชา ร่างกายของเรานั้นเท่ากันก็ว่าเป็นหุ่น กายนี้ต่างหากเป็นตัวจริงเอ้ไม่ใช่ กายนี้เท่านั้นเองที่เป็นหุ่นสำหรับใจนั้นเป็นตัวจริงเป็นตัวเราจริง คือ จิตจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว จิตนี้จะเป็นผู้สั่งการให้กายวิ่ง ให้กายเดินให้กายหัวเราะให้กายร้องไห้ก็คืออยู่ที่จิต ที่จะผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรที่เห็นแก่ประโยชน์ หวังที่จะ เอาแต่ความโลภโกรธหลงโมหะจริตครอบงำอยู่ตลอดไป ก็ อันนี้มันเป็นเรื่องของปุถุชนมันเป็นเรื่องของกิเลสที่มีมาตั้งแต่อดีตมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน แต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะถูกบรรเทาลงไปได้จากสมาธิ สมาธิคืออะไร สมาธิก็คือ การทำความสงบของจิต เราจะทำความสงบของจิตได้อย่างไร นั่นคือสมาธิ วิธีการก็มีด้วยประการต่างๆเราจะนั่งสมาธิก็ขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้ายมือเบื้องขวาหงายทับมือเบื้องซ้ายวางไว้บนตัก เราจะเดินจงกรมเราก็หาหนทางเดิน ให้พอสมควรอย่าให้มันยาวนักอย่าให้มันสั้นเกินไป แล้วก็เดินไปตามปกติ เอามือขวา จับมือซ้าย กดไว้ที่ท้องน้อย แล้วเราก็เดินไปจนกว่าจะพอ อันนี้ก็เรียกว่าวิธีการของการทำสมาธิ การทำสมาธินั้นถ้าหากว่า เราได้ มี วิธีการที่ดีและพยายามที่จะทำไปตามปกติ เราก็สามารถจะทำไปได้ทุกวัน อย่างก่อนนอนนี้ เราก็นั่งสักสิบห้านาที หรือว่าเราลุกขึ้นมา เราก็นั่งเสียสิบห้านาที ยี่สิบนาทีอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่าไม่ต้องทำทุกวัน อย่างที่ ท่านได้กล่าวไว้ว่า บุคคลคนหนึ่ง ควรที่จะมีสมาธิ หกชั่วโมงต่อเดือน คือสามสิบวันเนี่ย ให้มีสมาธิเสีย หกชั่วโมงคนนั้นก็สามารถที่จะ ลดระดับโมหะจริตลงไปได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่า โมหะจริตนี้ มันเป็นตัวการที่ทำให้เกิดให้ความเห็นแก่ตนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ มีความโกรธอันยิ่งใหญ่ มีสิ่งที่ทำให้เกิดความว้าวุ่นต่างๆเพราะฉะนั้นในเมื่อจิตมันสงบลงไปลดระดับลงไป ถึงแม้ไม่หมด คือกิเลสที่มันจะหมดเนี่ยมันไม่ง่าย แต่ว่าเราลดระดับกิเลสนั้นเป็นสิ่งที่ ทุกๆคนสามารถที่จะทำได้ ในเรื่องของการทำสมาธิ ถ้าหากว่าใน เดือนหนึ่งนั้นเราสามารถทำสมาธิได้ถึงหกชั่วโมงก็นับว่าดีแต่ว่าที่ได้หกชั่วโมงต่อเดือนนั้นถือว่าต่ำสุด อย่าให้ต่ำไปกว่านั้น แต่ว่าถ้าหากว่า ใน ครั้งหนึ่งเวลาหนึ่ง เราทำได้ห้านาที อย่างตอนเช้าเราเข้าห้องน้ำ เราไปนั่งไม่จำเป็นต้องนั่งอย่างที่แสดงไว้ว่าขาขวาทับขาซ้ายมือขวาหงายทับมือซ้ายวางไว้บนตักอะไรอย่างนี้ เราไปนั่งอยู่ในโถส้วม เรากำหนดจิตให้สงบสักห้านาทีก็ย่อมไม่เป็นไร หรือเรามีที่นั่งตรงไหนสักแห่งหนึ่งกำหนดจิตไว้สักห้านาที ก็ใช้ได้ กลางวันอีกห้านาทีตอนเย็นอีกห้านาทีก็ใช้ได้ วันหนึ่งก็ได้สิบห้านาทีถ้าเราทำทุกวัน สามสิบวันก็ได้สี่ร้อยห้าสิบนาที อันนี้ก็ได้กว่าหกชั่วโมงสามารถที่จะให้เป็นประโยชน์ได้ แก้ไขได้ เมื่อแก้ไขในทางจิตได้แล้ว เมื่อความที่เราจะไปทำความชั่วต่างๆฆ่าสัตว์ตัดชีวิตขโมยของคนอื่นข่มขืนอนาจารโกหกหลอกลวงกินเหล้าเมาสุราก็ย่อมไม่ทำแล้วงามในที่สุดปริโยสานกัลยาณัง งามในที่สุดคือปัญญา งามในที่สุดคือปัญญานั้นได้แก่อะไร ปัญญานี้ไม่ใช่ปัญญาเอาไปคดไปโกงคนอื่น หรือว่าปัญญาที่จะเอาไปข่มขู่ข่มเหงคนอื่น แต่ปัญญาอันนี้หมายถึงปัญญาเป็นหนทางบริสุทธิ์ ปัญญาเป็นหนทางบริสุทธิ์นั้นท่านหมายเอาวิปัสสนาญาณ หรือหมายเอาถึงผู้ที่ปฏิบัติเพื่อความพ้นไปจากกิเลสโดยแท้จริง เพราะฉะนั้น ปัญญาที่จะเกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นจากสมาธิก่อน สมาธิจะต้องมีกำลังแก่กล้าคือสมาธิจะต้อง เรียกว่าจากปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานเป็นต้น มีกำลังคำที่ว่ามีกำลังนั้น จะต้องพิจารณาดูด้วยตนเอง คือพิจารณาว่าว่าจิตนี้มีกระแสจิตหรือไม่ ธรรมดาจิต ที่มันมีกำลังเนี่ยมันจะต้องมีกระแส กระแสจิตนี่มันก็เหมือนกระแสไฟ ถ้าหากว่ากำลังสูงมันก็สว่างมาก กำลังน้อยมันก็สว่างน้อย ห้าแรงเทียนสิบแรงเทียนพันหมื่นแรงเทียนมันแตกต่างกันเยอะ เพราะฉะนั้น เวลาจิตที่สงบเนี่ย เราก็กำหนดดูว่ากระแสจิตมีแสงสว่างหรือไม่ ถ้าไม่มีก็แสดงว่ากำลังจิตนี้ยังไม่เข้าขั้น ที่จะทำวิปัสสนาได้ ทีนี้ถ้าหากว่า เรากำหนดจิตพอจิตสงบ แล้วเราก็ เพ่งดูว่าอะไรอยู่ข้างหน้า จะเป็น โครงกระดูกอยู่ข้างหน้า เราก็กำหนดจิตเพ่งไปเห็นไหม ไม่เห็น ก็แสดงว่า จิตของเราเนี่ยยังไม่เข้าขั้น คือไม่เข้าขั้นวิปัสสนา ยังไม่มีกำลังพอ เพราะฉะนั้นก็จึงต้องพยายามกระทำจนกว่าพลังจิตอันนี้ มันจะพอขึ้นได้ เมื่อมันพอขึ้นเมื่อไร พลังจิตนี้ มันพอขึ้นเมื่อไร พอหลับตาเข้าสมาธิ เอาร่างกายมาวางไว้ข้างหน้าเป็นโครงกระดูกมองเห็น เหมือนกันกับเราลืมตาใช้ได้แล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น มีสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแก่เราก็คือ นิพพิทยาน ความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายอันนี้มันจะเกิดขึ้นมาเอง มันเหมือนกันกับคนรับประทานอาหารอิ่ม เมื่อมันอิ่มมันก็อิ่มเอง ความเบื่อหน่ายนี้ก็จะเกิดขึ้นมาเอง พอเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็ ทำให้จิตเนี่ย สละละ เรียกว่า สมุทัยควรละมันจะละออกไป เหมือนกันกับคนที่ รับประทานอาหาร เมื่อมันอิ่มแล้วหิวมันก็ละออกไปเอง นิพพิทยานเกิดขึ้น กิเลสอันที่เรียกว่า มีสิ่งที่นอนเนื่องอยู่ในใจมันก็ค่อยทยอยกันออกมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อ เราทั้งหลาย ที่ได้มี อาทิกัลยาณัง งามในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณัง งามในท่ามกลาง ปริโยสานกัลยาณัง งามในที่สุด ก็สามารถที่จะเป็นบุคคลที่ ชื่อว่าได้ช่วยกันสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เพราะว่าการที่ เราจะช่วย คนให้พ้นไปจากทุกข์หรือให้พระพุทธศาสนา มีประโยชน์อย่างยิ่งนั้นต้องอาศัยพุทธบริษัททั้งสี่ ช่วยกันเสียสละภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาช่วยกันเสียสละ ภิกษุสามเณร ตั้ง องค์กรขึ้นแล้วก็ร่ำเรียนทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติโลกาภิวัตน์ให้เกิดความช่ำชองที่จะแนะนำคำสั่งสอนให้แก่มวลชนได้ สามารถที่จะแนะนำให้ประชาชนมีความเลื่อมใสศรัทธา อุบาสกอุบาสิกาก็ช่วยกันอุปถัมภ์ค้ำจุน ให้พระสงฆ์อยู่ได้ มีวัดวาอารามเป็นต้น พุทธศาสนาก็ยังจะต้องจีรังยั่งยืนแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อไปอีกนานแสนนาน เทศนาวสเน อาวสานการเป็นที่จบลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออวยพรให้ท่านทั้งหลายจงประสบด้วยอายุวันนะสุขภละอโลคยะปฏิภาณ ธนสารสมบัติพิพัฒนะมงคลชนมาสุขทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย สมดังในที่ได้แสดงมา เอวังก็มีด้วยประการฉนี ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุ